สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันแรกนะคะ ที่เกดเพิ่งกลับจากแคนคูนเม็กซิโกนะคะ หลังจากไปเที่ยวมานะคะ สิบ คืน สิบเอ็ด วันนะคะที่เม็กซิโกนะคะ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบสอง นะคะ ที่เราอยู่บ้านกันนะคะนี่นะคะเกดก็จะเดินสำรวจนะคะเนี่ยนะคะสนามหน้าบ้านนะคะ ต้นหญ้าก็ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะวัชพืชนะคะ หรือที่นี่เราเรียกว่าวีดนะคะ ก็เยอะมากเลยนะคะนี่นะคะ เป็นทุ่งหญ้าสวรรณาเลยนะคะเพื่อนๆสูงบอกว่าสูงเกือบว่าหนึ่งไม้บรรทัดได้นะคะเนี่ยนะคะ เด็กๆก็อยู่กันหน้าบ้านนะคะ อ่าให้กำลังใจพ่อบ้านเราตัดหญ้าตัดวีดนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านเราจะใช้เครื่องตัดวีดเนี่ยตัดก่อนนะคะ ตัดวีดตัดวัชพืชแล้วก็ตัดขอบขอบนะคะ แต่งก่อนอันนี้หลังบ้านเกดนะคะเนี่ยดอกหญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ ไม่รู้จะมีตัวอะไรมาเยี่ยมหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ มีนะคะมีนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาชมนะคะเนี่ยนะคะ ก็รกๆแบบนี้เลยค่ะสิบวันนะคะ สิบคืนสิบเอ็ดวันนะคะเนี่ยนะคะอื้อหือมาอยู่บ้านบ้านรกมากเลยนะคะพ่อบ้านเราก็ตัดหวีกันอยู่อ่าด้านหน้านะคะเนี่ยนะคะ เด็กๆก็เป็น อ่าช่วยให้กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อบ้านนะคะ วิ่งกันไปวิ่งกันมานะคะเนี่ยนะคะ กลับมาก็ตัวแทนกันเลยนะคะอากาศที่เม็กซิโกร้อนร้อนร้อนเหมือนเมืองไทยนะคะ ทุกวันนะคะ อาบแดดนะคะที่ชายหาดทุกวันนะคะสิบวันนะคะเนี่ยนะคะพ่อบ้านเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะ เครื่องตัดหญ้าบ้านเก๋ก็เป็นเครื่องแบบนั่งนะคะ แบบแบบเดินไม่ไหวนะคะ ตอนอยู่บ้านเก่าเนี่ยอ่าก็จะเป็นแบบเดินนะคะ ที่ไม่เยอะนะคะ อันนี้จะแบบว่าที่มันเยอะนะคะ ก็ใช้แบบนี้นะคะ ทุ่นแรงนะคะเนี่ยนะคะ ขนาดเครื่องแบบนี้ก็ยังใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆกว่าจะสิ้นสุดการตัดหญ้าทั้งหมดทั้งสนามทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะเนี่ยนะคะ เจอตัวแล้วค่ะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นบันไดหน้าบ้านกันเลยค่ะพ่อบ้านก็พยายามที่จะเอานะคะบอกโอ๊ยโทรหาให้ใครมาจับไหมพ่อบ้านบอกไม่เป็นไรนะคะ ตัวมันไม่ใหญ่นะคะดูค่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะคะ งูนะคะ ไม่รู้งูอะไรนะคะ ใครรู้จักบ้างช่วยบอกทีนะคะ เกดก็ไม่ถนัดเรื่องงูนะคะ เกดถ่ายไว้ในบ้านเกดไม่กล้าออกไปนะคะ เด็กๆก็อยู่นอกบ้านรุ้นกันตัวโก่งนะคะ ด้านนอกไกลๆนะคะเนี่ยนะคะ สุดท้ายจับไม่ได้นะคะ หลุดนะคะ หลุดเข้าป่านะคะ เห็นไหมคะ เลื้อยออกไปแล้วนะคะ เลื้อยออกไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าลูกลูกงูนะคะ หรือว่าแม่งูก็มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้แบบว่า เล็กมากนะคะนั่นนะคะคลานไปแล้วนะคะคลานไปแล้วนะคะที่นี่ป่าเยอะนะคะเพื่อนๆรัฐที่เกดอยู่นะคะไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะ